สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับช่อง Next Day Channel นะคะ วันนี้ช่อง Next Day Channel จะพาเพื่อนๆไปเก็บลูกกอค่ะ ลูกกอหน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ตอนนี้ก็กำลังขับรถอยู่ค่ะ ระหว่างขับรถก็จะเก็บภาพบรรยากาศทางไปเก็บ ทางไปหาต้นกอนะคะ ให้เพื่อนๆดูนะคะ ทางก็จะเป็นหลุมนิดนึงนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศเป็นช่วงๆมาให้ดูนะคะ พอดีถ่ายไปด้วยแล้วก็ขับรถมือเดียวนะคะเพื่อนๆ ภาพอาจจะสั่นนิดนึงนะคะเพื่อนๆ ขออภัยด้วยนะคะ วันนี้ไปกับหลานๆนะคะเพื่อนๆ ไปกันประมาณ 4-5 คนนะคะ ตอนนี้เราก็ถึงต้นกอแล้วนะคะ นี่ต้นกอคือต้นนี้นะคะ ที่เขียวๆอยู่ตรงเนี้ยสูงๆเนี่ยค่ะ มันอยู่ในสวนยางนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะถ่าย ลูกของมันที่อยู่บนต้นมันนะคะ ที่ยังไม่หล่นนะคะ ภาพมันไม่ค่อยชัดนะคะ เพื่อนๆซูมจากกล้องมือถือนะคะ มันไม่ชัด เก็บมาให้ดูพอสังเขปนะคะ เก็บภาพให้ดูนะคะนิดนึง นะคะ ลูกมันจะเป็น พวงๆนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนที่เป็นพวงๆพวงๆเนี่ยค่ะ ต้นมันสูงมากนะคะเพื่อนๆ แต่เรามาเก็บลูกกอกันดีกว่าค่ะ เราจะเก็บลูกที่หล่นอยู่ใต้โคนต้นนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ มันจะหล่นอยู่บริเวณใต้โคนต้นนะคะ นี่จะมีลักษณะแบบนี้ อันนี้เป็นมันหล่นทั้งเปลือกเขียวก็มีนะคะ แล้วก็หล่นเฉพาะเมล็ดมันก็มีค่ะ เดี๋ยวเราจะเก็บเฉพาะเมล็ดมันนะคะ เมล็ดมันมีลักษณะแบบนี้นะคะเพื่อนๆ มันจะคล้ายๆกับลูกเกาลัดนะคะ เนี่ยค่ะ แต่ลูกเม็ดมันจะเล็กกว่าค่ะ นี่หน้าตาประมาณนี้นะคะ อันนี้จะเป็นลูกที่ยังอยู่ในเปลือกมันนะคะเนี่ย หน้าตามันก็เหมือนเกาลัดนี่แหละค่ะเพื่อนๆ เหมือนมากแต่ลูกมันเล็กกว่านะคะ รสชาติก็เหมือนเกาลัดนะคะเพื่อนๆอร่อย
บ้านปลือไงปิม
เวลากินก็เอาไปคั่วเหมือนลูกเกาลัดนี่แหละค่ะ แต่แค่อันนี้น่าจะเป็นเกาลัดเมืองไทยแล้วกัน เรียกเกาลัดเมืองไทยนะคะเพื่อนๆ หรือเกาลัดบ้านๆนะคะ เพราะมันจะอยู่ประมาณแถวๆเขาภูเขาหรือว่าในป่าประมาณนี้นะคะ มันจะชอบอยู่ โอเค ต้นนี้ไม่ค่อยเยอะนะคะ เดี๋ยวเราไปดูอีกต้นหนึ่งนะคะเพื่อนๆ อีกต้นหนึ่งก็อยู่ใกล้ๆกันนะคะ ไม่ไกลค่ะ ภาพอาจจะสั่นนิดนึงนะคะเพื่อนๆ ทนดูเอาก่อนนะคะ เดี๋ยวเดินมาเก็บภาพหน่อไม้มาให้เพื่อนๆดูค่ะ คือเยอะมากๆเลยค่ะหน่อไม้ นี่ หน่อสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ เสียดายนะคะ ไม่ได้พาถุงมาค่ะ ไม่ได้เอามีดมาด้วย นี่เก็บให้ดูแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาเดินไปต่อกันค่ะ นี่ค่ะหลานๆนะคะ มากับหลานๆ
น้องพัด เดินดีๆ อะไรลูก อะไร
ต้นนี้เม็ดจะเล็กกว่าต้นเมื่อกี้นะคะเพื่อนๆ แต่ว่าเยอะมากๆเลยค่ะ ยังไม่มีใครมาเก็บนะคะ เดี๋ยวให้ดูเม็ดนี้นะคะเพื่อนนี่ มันแตกแล้วแต่ยังอยู่ในเปลือกมันนะคะ หน้าตาเห็นไหมคะเพื่อนๆมันก็คล้ายเกาลัดเนี่ยแหละค่ะ ทั้งเปลือกข้างนอกแล้วก็เปลือกข้างในนะคะ เหมือนเกาลัดเปียบเลยค่ะ
เดี๋ยวกดท้ายก่อน
เดี๋ยวขอตัวเก็บก่อนนะคะเพื่อนๆเยอะมากค่ะ วันนี้ไม่ได้พาถุงมานะคะเพื่อนๆ เก็บใส่กระเป๋าเสื้อค่ะ เดี๋ยวก็เอาไปใส่หน้าตะกร้ารถนะคะ อันนี้เปลือกมันนะคะ เริ่มดำแล้วค่ะ แสดงว่ามันหล่นมาหลายวันแล้วนะคะ
เกาลัดเลย เกาลัดนี่คือแบบราคามันจะแพงขึ้นเลย ถ้าอยากโลคอนี่คือโอ้โหตบเลย ที่ไหนเมื่อน้องนี่ให้ไป
มานี่ล่ะ
เอาแม่ โคตรเยอะเลยอ่ะเจ๊พิมพ์เก็บด้วย แล้วก็มองกันไปตรงนี้นะ ขอบใจ เอาไป เฮ้ยตรงนี้โคตรเยอะเลย
ตรงนี้ก็เก็บไม่หมดอยู่ ตรงนี้ก็ลุยอยู่ นี่ถ้าบอยอยู่นี่มันมากัน พอมาทำวิดีโอ
อ๋อ แม่งาม โอ้มั่งเลยจ้ะ นี่จ้ะ
น้องพิมพ์น้องพิมพ์ได้ไหมลูก ไหนน้องพิมพ์ อ๋อพิมพ์ได้กันได้เก่งจังเลยไหนโชว์ที่โชว์ที่เบมือเลยที่ ไหนที่ของน้อง ไอชาเก่งจังเลย
เอาไหม
ทำไมมันเยอะจังวะตอนนี้
นี่ตรงนี้เยอะมาก
เสียตาเลยไหมป่าตุ้ง
แม่ก็คงจะนึกว่ามันนิดนึงใช่ไหม
ใช่ไว้มาทำวิดีโอเฉยๆเขียมันจะมาขนาดนี้
แค่นักแน่นอน
เสียตาเลย
แล้วทีนี้เราคอยยิ้มตรงนั้นเองด้วยเวลาคอยยิ้ม
<laughs> เห็นต่อไปแล้วไอ้คงมันได้ลุยวะ
ได้นิดนึง อะไรใส่ไว้สิยานูไม่เอามา
ไม่มีใครมาห้าที่เลยนะพันนี้เนาะ
เราซึกมันอยู่ในเมืองเรา นี่มาท้ายกันนี้ ต้นอะไรไม่รู้นี่มันจะ นี่
มาอะไรตัวไม่ป่าตุ้งมามั่ง
อยู่หน้ารถนี่ป่าตุ้งเนาะ
ไม่
ห้าถุงเลยค่ะตอนนี้ค่ะ
<laughs> ที่เรียกว่ามาให้แอนเก็บเฉย
ห้าถุงเลยค่ะพื้นเลยครับตอนนี้
เป้ง
รวยได้ไหม
หุบปากมาหรอก
เออ รวยแต่นำมันก็เก็บไปเลย
ไม่ค่อยตอนนี้ เอาไปกลัวดิ
รวยได้ละแพงยินเลยว่ากำปีต้องคนหนักก็คนดีกัน
โอ้ย
น่ากลัว
ไม่มันวะกางเกงในโร
ตั้งใจ นี่เป็นเดี๋ยวลบเดี๋ยวนี้
อันนี้เป็นของหลานนะคะ ที่หลานเก็บได้
ก้าก้าก้า
อ๋อตรงนี้ก็มีเนาะ อ้าว ตรงนี้ก็มี
อันนี้เป็นของเจ้าของคลิปนะคะ เก็บได้มาประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ เก็บใส่ตะกร้าค่ะ ไม่มีถุงนะคะ ไม่ได้พาถุงไป เดี๋ยวจะกลับมาคั่วให้เพื่อนๆดูนะคะ อันนี้ก็คั่วเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ ตักมาให้ดูพอประมาณนะคะ เนี่ยมันจะมีลักษณะแบบนี้นะคะ พอคั่วเสร็จนะ มันก็คล้ายเกาลัดเนี่ยค่ะ คล้ายมากๆเลย แต่มันเม็ดเล็กนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะแกะให้ดูค่ะ ข้างในนี่ประมาณนี้นะคะ เห็นไหมคะ เหมือนเม็ดเกาลัดเลยค่ะ ข้างใน นี่เห็นไหมคะเพื่อนๆ เหมือนไหมคะ เหมือนลูกเกาลัดเลย แต่ว่าเม็ดมันเล็กนะคะเพื่อนๆ รสชาติเนี่ยก็เหมือนเกาลัดด้วยนะคะเพื่อนๆ มันจะออกหวานๆมันๆนี่คือมันจะออกมันๆนะคะ แต่ก็ตัดหวานนิดนึงนะคะ นะคะ อร่อยนะคะเพื่อนๆ แถวภาคใต้นะคะ ถ้าจะหา ซื้อมากินเนี่ย เขาจะคั่วขายใน งานวัดอะไรประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ งานวัดหรือตามตลาดนัดก็มีนะคะ บางตลาดนัดก็มีลูกดิบๆนะคะ เอาไปคั่วเองนะคะ หาซื้อได้อยู่นะคะ แต่ต้องเป็นช่วงนี้นะคะเพื่อนๆ ปีหนึ่งมันก็มีให้หล่นแค่ครั้งเดียวนะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวถ่ายให้ดูแค่นี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ